เออหือกูนึกว่าเรือดำน้ำ
โหแตกแบบโคตรสวยอะ เป็นวงกลมแล้วมันจะบางอะ
รายการนี้มีภาพเสียงที่ไม่เหมาะสมควรและผู้ปกครองขี่จักรยานและดูและชมไปพร้อมๆกันเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ขวบควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองรายการนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงครับเชิญรับฟังรับชมได้เลยไปไปไป
โอเคนะครับอยู่กับผมพิษนะครับผมอยู่กับรายการ ไร้สาระนะครับ อี พี เท่าไหร่ไม่รู้แต่วันนี้ก็จะพามาหว่านแหอีกครั้งนึงนะครับ ก็ครั้งที่แล้วก็ได้พอประมาณ แต่แต่ อี พี นี้ก็จะมาหว่านแหเหมือนเดิมนะครับ ก็หาอยู่หากิน ชีวิต บ้านๆนะครับ โอเคไปดูกัน ใส่ไหน สุ่มเลยเนี่ย โอ้อายก็ตายเลยคนนี้ ฮึบ อย่า เฮ้ยแม่งโคมนี้สวยอยู่สวยอยู่
มันมือหวาดประเทศไทยอยู่แล้ว
มือหวาดประเทศไทยนี่ครับบ้านๆก็ชีวิต วัยรุ่น
กี่ไหววะ
หาแนวกินครับผม วันนี้ลงน้ำไม่ได้นะครับเจ็บตีนครับผมผม
จอ
เจ็บเท้านะครับ
เอารองเท้าให้มั้งดิ เอารองเท้าให้มั้งดิ
ได้ปะ น่าจะได้ว่ะ
ขวาไม่ได้วะ
ได้ตัวนึงอะ
กูขึ้นซ้ายอ่ะกูขึ้นทางซ้ายไงปกติ
เงือคลิปไอ้เหี้ย ฮะ หน่อยไม่แตกนะเมื่อกี้ นี่ มา <laughs> ครับผม
กูจะทำอะไรให้ดู
วัยรุ่นหากินนะ ชิวๆครับบ้านๆดูไม่ต้องคิดอะไรมาก ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมหว่านแหต่อไป <laughs> ได้ปะ
ไม่ได้
อะไรหลุดวะ อุ้ย
หาเล่นน้ำ
เอาหนึ่งสองสามฟุบ
โอ้แม่งเลย
เป็นประเทศไทยเลย ย้อยตุ้ม โอเคครับบ้านๆเล่นน้ำไปด้วยร้อนๆอะไรนะ โดดไปแม่งมีแต่นั่นเฮีย มีน้ำบ้านๆครับผม ชีวิตวัยรุ่น รถเขา ทำอะไรเนี่ยมด
ไอ้เขาหลุด
ใช่เหรอ
ต้องมัดใหม่
จัดไป ได้ป่ะเบียร์
ไอหาอะไรอ่ะแต่แค่ครึ่งเดียวเอง
<laughs>
แตกมาล่ะ
แตกปะ
เออ เข้าที่
ไปลงไป โดดดิ
ไป แล้ว
ไปครับผมนี่วิธีการแปลแห่ <laughs> เหมือนมาเล่นน้ำอะ
โอ้โคตรลึก
ใช่เหรอ
ไม่ลึก
เจอแห่ปะ
แล้วแห่กูอยู่ไหนวะ
อยู่ตีนมึงนั่นแหละตรงนั้นเลย เจอยัง นั่นแหละ มึงจะเอาขึ้นมาเลยเหรอ มึงไม่งมก่อนเหรอ
จับก่อนดิ
โอเคไปดูคนต่อไปนะ
เหยียบตีนเนี่ย
ว่าจะได้ปลาเปล่า
เหยียบเหยียบเหยียบไปก่อน
แต่นี่ขี้เลนไม่เยอะนะ
มีหญ้าไหมหญ้าก็มีอยู่มั้ง
นิดหน่อย
เอา จัด
มันยาวอย่างเงี้ย
ได้ปะ
เงี้ย เหยียบดิ ไอ้เหี้ยอย่างยาวเลย
ได้ปะก่อน จบเลย
วัยรุ่น
นี่ประมาณนี้โอเค
เหยียบ
เออไม่ได้เหยียบแรงย้ำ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 
ใช่หาอะไรวะแห่มันเป็นครึ่งวงกลม
ก๊อตโยนแห่ขึ้นมา
ได้ป่ะต่อ
เห็นเห็นยัง
ใคร
บ้างหวานแตกนะมึงแตกครึ่งนึงอะ
<laughs> แต่ครึ่งหนึ่ง
แตกยาวอ่ะ
ได้ปลานะมึงตัวใหญ่ด้วยกูได้แชมป์แล้วเนี่ยกู
เออ เออ <laughs> ปลาสลิดอะ <laughs> หล่อเลย
โอ้ยเหี้ยกิ่งไม้สัตว์
เฮ้ยถ้าได้เยอะๆแม่งโห ตามขนาด
โอ้ไม่จับอ่ะ
ฮึบ เฮ้ยแต่แม่งข่าวโคนเลยว่ะ
นี่แหละคน
โอ้อะไรวะ
มึงไปหว่านหน้าหนุ่นก๊อตปลาแม่งไปหน้าหมดแล้ว เออ เอาขึ้นดิเบียร์
ไม่ขึ้นนะอยู่น้ำโอ้ใส่หมวกแล้วหวานไม่แตกว่ะ
ฮะ ใส่หมวกก็หว่านไม่แต่
ขี้คุยอ่ะโคตรขี้คุยอ่ะ
โอ้ยอะไรเต็มแขกเลยเนี่ย
ขี้เลน
ไม่ใช่เหล็ก
นั่นมึงทำอะไรน่ะ
ลม
มึงงมอะไร
ลมใหม่
เหี้ยแหก็ไม่มีว่าอยู่กัน
ผมมึงหว่านอย่างนี้เหรอชิวๆอ่ะ
อืม
นี่นะได้ปลาสลิดแล้วเดี๋ยวมาดูอีกคนนึงนะ ได้ปลากระดี
คล้ายๆกันคล้ายๆกัน
ปลาอะไรวะ
ประมาณสามนิ้ว
ปลาสลิดแหละ ใช่ปะ
ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวกูลองไล่ไปเรื่อยๆกัน
เออ
ก็ประมาณพอ
เฮ้ยโก้หวานดักหน้าเลย
ไอ้โก้เห็นว่านู่นอะ
เออ
วานติดไฟก็ได้
คือ
ไม่ถึงไม่เป็นไร
อันนี้เนี่ยไอที่พวกเราโดดอะปลาแม่งไปหมดอะ
ดูไถ่ลงไง อืมที่ถ้าไหลลงมาเนี่ยได้ เจ็บอยู่นิดนึงเนี่ย
ระวังนะเว้ยหินบาดนะมึง
อุ้ยอุ้ยระวังระวัง
โดดเลยนะ เจ็บ
ไม่เจ็บหรอก
<laughs> ทำร้ายสถิติ
ต้องทำลายสถิติไอเบียร์ก่อนกูอะ เฮ้อ เดี๋ยวก็รู้ไง
หืม
หลุดแล้วมั้ง
หลุด
กูยุ่มยุ่มไว้อยู่ น่าจะมีตัวเดียวอ่ะ
ตัวเดียวนะแหะ
อืม ลอยย่องย่องย่องมาอยู่อะ จอมไม่ไหน หาจอมไม่เจอ
ปลาหมดคลองแล้วมั้ง เจอป่ะบน
เมื่อกูต้อยน้อยไปหาปลาพ่อกูเฮียปลาตัวสองโลหลุด สามสิบตัว
อะไรบาดตีน
หินเปล่า
ไอต่อ
ถลายไปงั้นนะ
มันมีไฟต่อ
ไม่มีแมวขึ้นก่อนเถอะ
ไหน เออเฮ้ยจริงว่ะ สลิดปะ
ผลิต
เออเฮ้ยสลิดว่ะก๊อต หุยถ้าได้เยอะๆนี่แม่งหล่อเลยนุ้ย
แต่กูเห็นเจอสลิดสลิดเลยวะ
อืม
ปิ๊งใช่ไหมเนี่ย
ไอเฮียได้
หุย
อื่นมาด้วยวะ
เออได้ปลาอื่นมาด้วย
สาวสาวสาว
แล้วก็
พันไว้ก่อน
<laughs> ปลาขาว
ปลาขาวด้วย
โอเคใส่ข้องเลย
เนี่ย
ปลาสลิดใช่ปะนะ
อุ้ย แพ้
เกี่ยวขนาดเกี่ยวกับปริมาณ
เออเออเฮ้ยทุกคนดูได้อยู่นะปลาสลิดอ่ะ เออ
อันนี้ตัวน้อย
<laughs> เออแต่ยังได้อะสองตัวคมนี้
ทางกูไม่ได้เขาหรอวะ
มึงต้องหว่านดีๆมันไอ้วุฒมันรอปลาขึ้นแล้วมันก็หว่านไง
ตัวแทบตายตาย
ได้แล้วทุกคนอีกตัวนะปลาสลิด
ข้างล่างอ่ะน่าจะมีแล้ว
ฮะ
ข้างล่างอ่ะน่าจะมี
เออ จบ
กินให้ตัวน้อยใช่ปะ
ตัวน้อยตัวน้อย
อ๋อตัวน้อยหลุด
ตัวใหญ่เอาข้องลองไปดิ
เออ เฮ้ยปลาสลิดมันก็เยอะอยู่เนาะ มันอยู่เป็นฝูงเหรอวะคล้ายๆปลากระดี่ปะ
ไอ้เหี้ยเข้าไปถึงจอมเลยว่ะ
<laughs>
เว้ย
อยู่ในป่าผักส้มนะ
ฮะ
อยู่ในป่าผักส้ม
ใช่เหรอ ปลาผักตบปะ
ปลาเออ หนีปลาสลิดเป็นไงวะ
<laughs>
นี่ก็ผ่านเอง
เนี่ยปลาสลิดอ่ะ
ไม่รู้ไม่ที่จุดห้อง
ได้อยู่นะทุกคนท่านผู้ชม
เฮ้ยผ่านก่อนผ่านก่อนพี่เบียร์ ส่งลงมา
มันบ้านอะ
เดี๋ยวหว่านลงไป
หากินอะหาอยู่หากินอะ
ทำไมมันสูงจังวะ
นี่ได้นะแทนแทนใส่ปีกให้เลย
เฮ้ยเขาด้วยว่ะ
<laughs> ฮะ
กูขอขาดร้อยให้ได้ปากว่ะ
นี่นะตอนนี้ก็แต่ละคนก็เตรียมท่าแล้วครับผม <laughs> รอปลาขึ้นจังหวะปลาขึ้นนะ นิ่ง
ตะคิวแดกพอดี
วัดเลย
วัดเลยสามสามปากพร้อมกันอะไอ้วุฒลงปุ๊บลงตามเลย
หนึ่งสองสามไป
<laughs> ไปโก้ โอเค
พันที่ไหนเลย
เบียร์
ไม่พันว่ะ
ใช่เหรอ
ฝาดเลย
หวานเลย
เฮ้ยเสียเวลาอีกทำไมดีกว่า
<laughs> ลงเป็นล่มเลย
พันบอกแล้ว
<laughs> เออ โอเคสามโคมติดนะเดี๋ยวมาดูกันว่าโคมไหนจะได้ปลา
กูไม่ได้แล้วหนึ่ง
ก่อน
ปลาอยู่นอกแหได้กูอะ
<laughs>
โอ้ยเฮียเอ้ย
นี่นะก็ดูที่เราหวานชิวๆบ้านๆ
โอ้
ลึกอะลึก
นึกเหรอ
โอ้ยเฮียกูจะเอาแห่ได้แบบวะเนี่ย
ขนาดกูแบบ ค่อยๆลงกะไว้ว่าเอาตรงริมแล้วเนี่ย
เป็นที่หายกู้ตรงกลางอะ
หวานตรงไหนวะน่ะ
โดนเหรอ
เออเฮ้ยเบียร์น่าแถวๆนั้นแหละ อ่าลงครับผม ได้ป่ะก๊อต
มีมีแห่เอ้ยมีอะไรป่ะ
โดนอยู่เมื่อกี้ไม่มีไม่มี
ไม้อะ
เออ
มีนะ ไม่มีหินแต่ริมริมมันน่าจะมีน้อยอยู่
เท่าไหร่ลงระวังนะเว้ยมึงก็ค่อยๆจับละเอาตีน เหยียบกิ่งไม้ไว้
แห่กู้ไปไหนวะ
เออ
หาแห่ไม่เจอ
ก็ต้องดำแล้วดึงเลย มันลึกเกิน
หาขอบแห่แล้วเนี่ย
<laughs> ลึกเหรอ
ไม่เห็นได้เหี้ยเลย
ฮะ
ได้อยู่เมื่อกี้
ได้เลย ฮะ
เอาตีนเอา
นั่นแหละตีนเหยียบขึ้นมาก็ได้
อะไรอะ ปลาไงโก้
ยัง
แห
เนี่ยปลาอยู่นี่นะใครทำกลับมา
เฮียลงลำบากขนาดนี้ขึ้นจะขนาดไหนวะ
ขึ้นได้ขึ้นง่ายเยี่ยมง่าย
ฮ่ากูนึกว่าเรือดำน้ำ
เฮ้ยชิบหายแล้วกูแห่เบิร์ด
อะไรนะ
ก็ดึงตีนที่จับได้ดึงเข้ามาหาเราฝั่งนู้นมันจะยังอันนี้อยู่ดึงแบบลากใต้ใต้น้ำมา
โอ้ยน้ำเย็นใช่ไหม
ลึกก็ดิ
เล่นก่อน
น่าเล่นอยู่น้ำเย็น
โอ้โหเฮียไม่ถึงเลย
ใช่เหรอ
เออลึกขนาดนั้น
เฮียเลย
ลึกไง
แล้วอะไรโอ้ยไอโอ้ยไออยู่ไหนพี่ เฮ้ย เฮ้ยคล่องอ่ะ
เฮ้ยได้ก็เหรอ
เฮ้ย
เอาเรื่องว่ะ
ปากคลองรุดเฮ้ยปากคลองรุด
เฮ้ย
เฮ้ย
กิ่งไม้เต็มเลยอะ
อะไรนะ
กิ่งไม้อะ เฮ้ยเอาดิ
ไหน
เฮ้ยได้ป่ะ
เอาดิ
ไหนวะ
นี่ครับ
ได้ครับผมสลิดครับผมอีกตัวนึงครับผม
เฮ้ยทำไมกูได้คนเดียววะ เหว่าไม่ใช่เรื่องละ
เฮ้ยอย่าไปโทษแห่ดิ
ดูนี่ดิพ่อตัวเองสั่นนี่ ไอ้คนตานี่หว่า
โหแม่งลึกว่ะ
ฮะ
ลึกชิบหาย
เนี่ย
หางเย็นด้วย
ได้แล้วครับผมสลิดได้อีกตัวแล้วครับผม
พอได้อยู่
เรื่อยๆครับผม
ต่อมาคิน
พอละ เอาขึ้นละ
ยังปวดคออยู่เลยปะ
พี่ต่ออยู่ไหนอะ
คนลึกเลย
ผมจะต้องอยู่นั่นแหละ
เมื่อให้
ปลาหายหมดแล้วมั้ง
ไปแถวนี้
ใจเย็นนะเว้ย
โอ้โหไม้เหี้ย
มาเยอะกว่าเซิร์ฟอีก
<laughs>
สัตว์
เฮ้ยหวานพร้อมกันแม่งมีสิทธิ์ได้นะเว้ย
ขึ้นอย่างไหล
ไหนโก้โชว์ดิ
เดี๋ยวแกก่อน
มีนะได้แล้วนะคนสลิดครับอีกตัวนึง
เฮ้ย ชิบหายหลุด
จบ <laughs> ไปกันไหนแล้วครับ <laughs> ไปกล้อง โอเคทุกคนมาที่ใหม่แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ตัวใหญ่ไหม โหดูทาง ก็เป็นเมืองเหมือนเดิมนะครับแต่ที่ใหม่ ทุกคนพร้อมครับทีมงาน ไป ลุย เฮ้ยแต่มันน่ามีตัวใหญ่นะตรงเนี้ยดูดิ เราต้องเอาอะไรไปกั้นหน้าเปล่าวะ
ลึกเปล่าวะ
ไม่ลึกไม่ลึก ครึ่งคอ
คนละโคม
เออ
ไล่เลยไอ้ก๊อตไอ้โก้กูไอเดียเงี้ย
เออ
คึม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 
เฮ้ยต้องหาอะไรไปกั้นปะ ยืนเรียงเลย หว่านพร้อมกันเลย ลงไปอ่ะ ที่ใหม่นะทุกคนนี่เป็นเหมืองเหมือนเดิม เดี๋ยวมาดูว่าที่นี่จะได้ปลาใหญ่เปล่า หรือว่าไม่ได้เลย รอชมครับผม รอครับรอปลาขึ้นนะครับ หาอยู่หากินอะชีวิต บ้านๆนะครับผม
พี่เบียร์เห็นนี้ป่ะ
โอเคนี้ดีกว่า
แห่ใหญ่อะ
มาแปะโชว์หนึ่งเรา
เชี่ยหนาม
น่าจะหว่านน้ำไหลนั่นสักโคมวะ
ก็ได้แล้วมั้ง
หืมเสียวฟัน
โอ้โหแตก
โหแตกแบบโคตรสวยอะ <laughs> เป็นวงกลมแล้วมันจะบางอะ
เอาไปลอง
<laughs> โอ้ย
ไหนพี่ก๊อตอะ มันก็ว่าตรงนี้จบไหม
เอา
โอ้
ได้อยู่
ได้อยู่แสดงว่าไม่ได้
ขึ้นว่ะ เป็นปลาเข่าติดเต็มเลยอะปลาแห่น้อยอะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาให้วุ้นหวานนะ
เนี่ยติดแล้วนะ เจ็บไหมล่ะ
เจอปลาเลย
เอาไปกินกันหรอปลาเก็ตอะปลาพนมสลิดอะไอ้ เจ๊งไปกินเลยเบีย ปลาเก็ตอะ
กินปลาเลย
มีปลาเนื้ออันนั้น
เจอปะล่ะ นิ่ง
มันได้ตัวอยู่แล้วตรงนั้น
ๆใช่เหรอ
หาตัวอื่นกัน
ไม่มีว่ะ ไม่เจอของกูอ่ะ
เนี่ย
มันน่าจะขึ้นไปหมดละ
ขึ้นมาก็ได้
ไม่มันน่าจะหนีขึ้นไปนู่นหมดแล้ว
อุ๊ยไอ้เหี้ยปลาหมอแม่ง ตัวนี้ไม่ยอมออกไปไหนหรอวะ
ปลาหมออะ
อืม เฮ้ยมีคนละตัววะ เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะ
รู้เรื่องอะคมเดียวอะ
เงียบกริบเลย
เอาขึ้นมาไม่มีสักตัว
อ่ะ ปลาหมอไปก่อนปลาเก็ตไอ้ไปเนี่ย
นี่นะทุกคน ปลาหมอ
อยู่หน่อย
เฮ้ยเอา นี่นะทุกคนได้แล้วปลาดุก
ถ้าหลุดไม่หาเลยนะไอ้เหี้ย
<laughs> ใจเย็นนะอย่าเพิ่งหลุดนะ
ทันทันไหม
อุ้ยเฮ้ยตายอยู่เนี่ย
ยัดกระดี่ให้พี่หน่อย
เฮ้ยเอาข้องมาดิ
ไม่กินเหล้าปลาเก็ตอ่ะไอ้กินปลาเนี้ย
นี่ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ไอ้ก๊อต
เฮ้ยนี่นะเฮ้ยมาแล้ว
จับดิ
พี่จับดิ
อย่าเพิ่งดิ
ก็ ไปเลยก็ได้
เฮ้ย มึงไม่โยนไกลๆหน่อยวะ
นี่ถ่ายคลิปยังไงนี่
นี่นะทุกคนปลาดุก
จับไปเลยห่างยังละ
ปลาดุกโอ้ย นี่ได้แล้วปลาดุกทุกคนจากโคมนี้ อีกหนึ่งแต้มครับผม ฮึบ อือ เอาไปโก้เปิด
เขาบอกว่าคนเปิดมันจะรอดเสมอ
เฮ้ยไม่เอาแช่น้ำไปอะ
โว้ยใช่ไหม
ว่าไงอะ
มีต้มใส่ไก่อ่ะ
แล้วจิกลงมา
คือก๋วยเตี๋ยวนี่คือใช่ที่
ชอบ มาลองชิมเลย
อืม
นี่ครับพักยกนะครับ
อ่ะ เอาหรอปะ
ไม่รับ
อร่อยอ่ะ
เปรียบปันเลย
อืมกูกินเปรี้ยว
ม่วง
น้ำเปล่าหมดหรอ เดี๋ยวคนนึงอะ
เฮ้ยป้าโทรมาหากูมั้ยที่ยังไม่รับมัน
อร่อยอ่ะ
ปลาวานแตกเหมือน
ปลาอะไรนะ
มันแตกเลย
หายไปไหนแล้ววะ มันก็อยู่ในนั้นแหละมันไปไหนไม่ได้หรอก
เฮ้ยปรากฏ
หาเหไม่เจอกด
ฮะ เฮ้ยโยนไกลๆเลยดิ
ฮะ
เออเห็นอยู่
เฮ้ยมันมีอยู่ในนี้อีกตัว
ได้ปรากฏปรากฏครับผมปรากฏ
ตัวไหนวะ
นี่นะทุกคนได้ปรากฏ ครับ
ปลา
โอ
ตื่นหมด้แม่ง
นี่ทุกคนได้ปรากฏนะครับ มา ระวังมีแง่ง ไม่ถึงวะ
เยอะ
ตัวหมอ ตัวนั้นเต็มเลยปลา
มีปะฝากกันอะ
ดี พร้อม สามเหลี่ยม
ต่อ
กี่โดนอยู่
ปลาอะไร
มีตัวเดียวนะปรากฏอ่ะ
ไม่รู้
ปลามาเป็น
โดนแล้วหายไปเลย แฟลช
อะไร
ห้องไปดิ ผมโยนมาไม่ถึง
ตะคิวกิน
ใช่เหรอ
นี่ปลาหมอไปไหนวะ
มีในไหน
เออ วิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บคนเร็ว
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
ปลา
แห่โก้นวะ
ปลาอะไร
อะไรวะ
ฮะ
ปลาหมออุ้ย
เฮ้ยปลาหมอ เฮ้ยปลาปลาไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ขึ้นต่อตัวนั้นพันไว้แล้ว
ปลาสลิด
ไว้แล้วงมที่เหลือก่อน
ปลาสลิด
อย่าเพิ่งเอาขึ้น
ทำไมก็
พี่ดูดูไม่เป็น อ่ะพี่
เออ
พี่พี่วุฒิรับ
จิ้มลงไปดี
ไป
ดูที่ต่อ
เอาหวานไปเรื่อยก็ได้ได้ไม่กิน
ลากมันไม่ทันหรอก ถ้ามันไม่มีมุมที่สุด
ติดตัวเดียว
ปลาสลิดอยู่อ่ะโคตรดีอ่ะ
มีอยู่ปลา ปลาหมอไอ้ที่
ปลาหมอหรือสลิด
หมอเจอเนี่ย น่าจะหมอ
แต่ขอไอ้ต่อไม่ให้หมอเลย
เฮ้ย พี่ปนิน
เย็นเฮ้ยไม่ช่วยจับไปดิ
ปลาสลิดขึ้นมาน่ะ
นะ ใช่เหรอ นี่นะทุกคนได้เต็มเลยแห
นี่ตัวนี้เห็นไหมตรงใบไม้น่ะ ตัวดำ ปลาอะไร
แต่ก็ดี
มีปูด้วยนี่
ไหนวะตรงไหนวะ เออมีปูด้วย เฮ้ยปู
หาย
ปู อุ้ยเต็มแห่เลยดูดิ
ถ้าเป็นปลาใหญ่นี่กลับบ้านแล้วเนี่ยคมเดียว
ถ้าปลานิลนะ
ไหนวะเต็มเต็มเลยวะเอ้ย เฮ้ยนิ้วจะลงน้ำ
มันได้พันไหมป่ะพันถ้าพันไหมมันไม่ไปไหนหรอก
เซ่เซ่แตกหมดอะ แกะทีนึงอะ อืม เต็มแห่ หมดยังวะรองเท้าใครเนี่ย
หมดเลย
เออเต็มแห่เลยวะเนี่ย
แล้วเอาพี่ต่อ
ก็ดี
หมอ
มาเท่าไหร่ดิกูจับปลาอยู่เนี่ย
อืมถ่ายไว้ป่ะ
อืม
หมอน้อย
เออใส่ไปเลย เต็มข้องวันเนี้ย
ขึ้นเลยนะ
กูว่าเลยนะใกล้ๆแหละวันไล่ไป
เออตรงนั้นอะ ได้อยู่นะทุกคนดูดิโอ้โหเต็มแห่เลย ก็ดี สามารถเอาไปทำเมนูหลายๆเมนูได้นะทุกคน
เป็นหนึ่ง
ก็ดีนึงอ่ะ คือปะเนาะอะไรเนี่ย
เอายิบหาย
เออ นะ ปูก็มีนะทุกคนดูดิ
ปล่อยเถอะ
ได้เยอะอยู่นะดูดิเอาดิเอาดิเอาเรื่องนะ ชิวๆครับผมบ้านๆ โอเคเลยนะครับก็กลับแล้วนะเออก็พอได้อยู่นะครับผมไหนดูดิ เฮ้ยนี่ได้รอบนี้ได้ตัวใหญ่นะดูทุกคน ดู เห็น เห็นเปล่า เห็นดี <laughs> โอเคฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พวกผมหว่านแหต่อไป <laughs> โอเคครับผม
แบบนี้นะแบบนี้นะ
บ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าจะมาทำอะไรก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ไลค์ไลค์
ไป